สวัสดีครับก็วันนี้เป็นวันที่เราได้มีกิจกรรมดีๆของรามคำแหงอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นวันที่เราได้ ร่วมกันระหว่างขององค์กรนักศึกษาและก็ในหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับได้จัดกิจกรรมนะครับสัมมนาพูดคุยกันใน5ทศวรรษของรามคำแหงนะครับ การกิจกรรมดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ ในส่วนของนักศึกษาเองนะครับก็ได้จัด มีเสวนานะครับแล้วก็มีการนะครับจัดคอนเสิร์ตนะครับซึ่ง ผู้ที่ให้มานั้นนะครับผู้ที่นักร้อง ต่างๆนั้นก็มาด้วยความ เพื่อรามคำแหงของเราโดยแท้จริงนะครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยจาก5ทศวรรษที่ผ่านมานั้นนะครับเราจะได้เห็นในผ่านทาง บทเพลงผ่านทางโขนนะครับซึ่งวันนี้นะครับกิจกรรมดีๆพวกนี้นะครับเราได้ ต้องการที่จะเผยแพร่ออกไปให้ ชาวรามคำแหงนะครับที่เคย ได้มานะครับใช้ชีวิตในการเรียนที่นี่นะครับนะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหรือแม้กระทั่ง ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับก็จะได้รับทราบนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาใน5ทศวรรษของรามคำแหงครับ ก็ในนามของผู้จัดนะครับขอขอบคุณนะครับท่านวิทยากรที่มานะครับมาร่วม เสวนาในวันนี้นะครับที่ได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับในส่วนที่เป็น ที่เกี่ยวกับรามคำแหงตั้งแต่ อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังให้ข้อคิดเห็นต่างๆที่จะนำสู่ การพัฒนามหาวิทยาลัยของเรานะครับในอนาคตครับขอขอบคุณนะครับทีมงานขอขอบคุณท่านวิทยากรและก็ ทุกภาคส่วนนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ จะได้จดจำนะครับรามคำแหงจะได้จดจำ ให้ ทุกคนนะครับได้รับรู้ผ่านทาง กิจกรรมต่างๆของงานในวันนี้ครับขอบคุณครับ